กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 เลข 04 05 14 19 56 57 61 67 66 และ 99 ชุด 3 ตัว 156 614 904 และ 014 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ